วัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจน 5 ลิตร Ease by Invacare โดยเครื่องนี้นะคะมาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผล LED แบบทัชสกรีน ง่ายต่อการใช้งานเพียงแค่กดเบาๆ มาพร้อมฟังก์ชันพ่นยา สามารถควบคุมการทำงานผ่านรีโมทคอนโทรลได้ค่ะ หน้าจอแสดงผลของตัวเครื่องนะคะ จะประกอบไปด้วยจำนวนลิตรที่ใช้งานอยู่นะคะ ถัดมาจะเป็นอัตราความเข้มข้นของออกซิเจนค่ะ ถัดมาช่องแสดงเวลาการปิดเครื่องอัตโนมัติค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นชั่วโมงการสะสมใช้งานของเครื่องค่ะ ซึ่งไม่สามารถลบหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ปุ่มสำหรับการใช้งานนะคะ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มการปิดเสียงแจ้งเตือนของเครื่องค่ะ ปุ่มถัดมานะคะจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องของเครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นปุ่มโฟนะคะสำหรับปรับอัตราการไหลของออกซิเจนนะคะ จะเพิ่มได้ทีละ 0.5 สูงสุดอยู่ที่ 5 ลิตรค่ะ ปุ่มสุดท้ายนะคะสำหรับเอาไว้ตั้งเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติค่ะ โดยการตั้งเวลานะคะ จะตั้งเวลาเพิ่มขึ้นทีละ 30 นาที สูงสุดอยู่ที่ 6 ชั่วโมงค่ะ อุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะคะ จะประกอบไปด้วยกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ สายให้ออกซิเจนแบบเสียบจมูกหรือว่าสายแคนูล่าค่ะ น้ำ Sterile Water ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือเติมน้ำกลั่นนะคะ หรือว่าน้ำ Sterile Water นะคะ ให้อยู่ระหว่างเส้น Max กับ Min ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ต่อตัวกระปุกเข้ากับตัวเครื่องค่ะ แล้วก็ปิดฝา ต่อสายอุปกรณ์ให้ออกซิเจนนะคะ เข้ากับช่องออกซิเจน outlet ค่ะ แล้วจึงปรับอัตราการไหลของออกซิเจนตามที่แพทย์แนะนำค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้กับฟังก์ชันพ่นยานะคะ จะประกอบไปด้วยชุดอุปกรณ์พ่นยาค่ะ และสายต่อกับชุดอุปกรณ์พ่นยาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการใช้งานฟังก์ชันพ่นยานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือเติมยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ ลงในกระเป๋อพ่นยาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ต่อตัวสายนะคะ เข้ากับด้านล่างของตัวกระป๋อพ่นยาค่ะ ส่วนสายอีกหนึ่งด้านนะคะ ให้ต่อกับช่อง Nebulizer ของตัวเครื่องค่ะ วิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ก็คือไส้กรองจะอยู่ทางด้านหลังเครื่องค่ะ เปิดออกมานะคะ ส่วนแรกจะเจอกับไส้กรองหยาบนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะคะ แนะนำให้ทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งค่ะ ก็คือให้ล้างน้ำแล้วก็ผึ่งลมนะคะ ไม่แนะนำให้ตากแดดค่ะ และส่วนที่2นะคะ จะเป็นไส้กรองแบบละเอียดนะคะ ก็คือไส้กรอง HEPA Filter ค่ะ ตัวนี้นะคะ ให้เปลี่ยนทุกๆ 6 เดือนนะคะ แล้วก็ให้สังเกตตัวสีนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วนะคะ ให้เปลี่ยนตัวไส้กรองได้เลยค่ะ ตัวนี้จะไม่สามารถล้างน้ำทำความสะอาดได้นะคะ ให้เปลี่ยนทั้งอันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำอุปกรณ์นะคะ หรือว่าไส้กรองเนี่ยกลับใส่ที่เดิมค่ะ